ไปไปไปมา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 ไหนพวกมึงอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดู skin ก่อนดู skin ก่อนดู skin
โอ้อยู่ไหนพวกนายอยู่ไหนอะผมพวกเราอยู่ไหนอะเชื่อหน้าตาเหมือนกันหมดเลย
นี่อยู่นี่ไอ้เหี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยไปอยู่หน้า
จะไปว่าเดี๋ยวพวกมึงอยู่ไหนกูไม่น่าตายกันหมดเลยไก่เป็ดเป็ดสีขาวอย่างนั้น
นี่ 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 มาตรงนี้มาตรงนี้ ไปห้า player มาเข้ามา
ตาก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 
กระตากพอพวกกูเป็นเป็ดไม่ใช่ไก่
กูยิ้มได้กูยิ้มได้
ดี แอล ซี เจม มีคนปล้นเซฟไป กดคลิก หรือแตะเพื่อ interact สำรวจห้อง อย่างเช่นน้ำพวกนี้ มาบอกให้หานะ
ตาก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 
Welcome Detective Sana I am ดี
กินได้บ่กินได้ บ่
แอล ที Check your inventory the folder hold Fab Suspect มีของ
โอเกีย
ไอ้สัตว์เดี๋ยวนะเปิดเปิดเอกสารพวกกูใช้ปากเปิด เป็นจริง
แควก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  ตากตาก
แควกแควกไอ้เหี้ย
อี อี
เอาล่ะ วิกเตอร์
ผู้ต้องสงสัยคนที่หนึ่ง คนทำความสะอาดอายุยี่สิบแปดปีเพศชายทำหน้าที่เป็น
ผู้ชายคนแรก
อืม
เอ่อ สืบสวน
ที่คนทำความสะอาดแล้ว
เรื่องของพวกเขา แล้วก็หา
แต่คนนี้เขาทำความสะอาดอย่าง
ข้อผิดปกติหรือยังไงดีวะ
ทำความสะอาด ละเอียดทำตำแหน่ง ความปลอดภัยความปลอดความประสบปัญหาการเงิน
Save painting root object
และสวัสดีของของเยี่ยม ผู้รหัสรู้รหัสที่ปลอดภัย
Victim close friend no password very trusting
เชื่อถือได้มา ก ชายหนุ่มคนนี้เป็นนี่ ชายหนุ่มคนนี้เป็นที่รู้จัก ว่า
No to be messy
ยุยง
Flex toilet
และ
left to be high
เรียก เรียก ห้องน้ำ ยุยง แอบมองแต่ไม่แต่ แอบมองแต่สะอาด ทำหน้าที่
เอาละอย่างแรกเลยเช็คของกันเช็คตู้อะไรได้ด้วย กุญแจ ไว้
ไปหนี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 
ไม่ได้มันต้องใช้กุญแจสีเขียว
คนที่ไม่สะอาด
นี่คือเซฟ
หน้าที่เป็นคน เราเพื่อนมาหรือเปล่าเนี่ย
When you ready to access someone ก็คือเราต้องไขสือสักคนหนึ่งก็คือถ้าเรารู้ตัวผู้ร้ายแล้วเราก็นี่เลยเราก็กดมือถือแล้วก็เลือกมั้ง
ไหมเราต้องรีบ ไอ้ศูนย์ตรวจสอบสินค้าของเรา
นั่นแหละ Where subject are the crave skin
โปรไฟล์แล่น
เหมือนจะมีใครบางคนเหมือนจะมีใครบางคนที่อันนี้เอาละอย่างแรกนะสิ่งอ่าอย่างไรดีวะสิ่งแรกที่น่าสงสัยเลยก็คือไอ้ตัวเนี้ยของตกซึ่งมันมีกูจะได้มันมีคนหนึ่งที่เกี่ยวกับของตกก็คือแบบคนที่แบบอันนี้อ่า
มีคนลืมบางอย่างเฮ้ยโจโจอาจจะมีไขควงก็ได้มีโจอาจจะมีไขควงก็ได้
ไอ้คนที่เป็นเป็นเหมือนคาร์บอยเนี่ย ขอลดเสียงเพลงหน่อยดีกว่า
มันมีแบบ
อืม
มันเกี่ยวกับไขควงด้วยอาจจะมีคนเกี่ยวกับไขควง
File proper Google มึงมาทำอะไรมึงจะมาทำอะไรไม่ใช่ปากไม่ทะลุปาก What the fuck key What you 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 get off me <laughs> you
มัน มัน สงสัยอัน นี้มีกระแจ
I will make sure to interact in every item to
อันนี้ช่างต่อช่างต่อมันมี แบบไขควงกับไขควงกับอันนี้นะแฉลง
get idea
เออ
มันชัดแล้วติบอนี่มันมีไขควงกับแฉลงนะนี่ผมสีดำอีกนี่
ยังยังไอสัตว์พ่อไอ้เหี้ย
มีให้เราสำรวจ
เนี่ยมันนี่แบบผมสีดำใช่ไหม
รายละเอียดตรงไหนอะผมสีดำ
ผมดำ
อ๋อ
มีอุปกรณ์ช่าง
นี่คือผมเหรอไอ้เหี้ยกูเห็นเป็นกูนึกว่าใบไม้
เอาพวก
ก็ต้องใส่ผมสีดำ
เป็นช่าง
โอ้
ผมสีดำ
บอย
โห
ไอ้คนใส่หมวกนี่มึงมีผมไหมวะไอ้สัสเหมือน
คนที่ห้า
เฮ้ยใครกดมึงอยู่นี่ไอ้เหี้ยเนี่ย
คนที่ห้า
คนที่ห้า
คนที่ห้าเป็นเป็น
คนที่ห้า
ช่าง
work at blacksmith blacksmith คือยังไงนะเป็นช่างแบบตีเหล็กมา
ช่างอะไร
มันไปคนละที่
เยี่ยม มาเยี่ยมบ่อยๆอันนี้มาเยี่ยมผู้ต้องหาบ่อยๆเลยเอาคนนี้เหรอ
อืม
คือเราต้องกดมือถือก่อนไม่ใช่เหรออ่าใช่โอเคก็ได้
ไม่ใช่มึง
มีให้ถามเขาถามด้วย เราไม่เราไม่ถามก่อนเลย
กูเหี้ย
เราไม่ถามก่อนเลย
คุณอยู่ที่ไหน
แบบอย่างน้อย อย่างน้อยก็ลองถามดูก่อนไง
จากเวลา คุณรู้หรือคุณรู้หรือว่ามีผู้ ตุย ไม่กูไม่ถาม อืม
โอเคโหวตก็ได้วะ
เอาวนไปวนไปวนไป This is my hour ใครว่าถามวอลเลย์บอล
ถ้ามึงบอกว่ามันมั่นใจขนาดเนี้ย
มันมีซีกับฮาร์ดอยู่แล้วไอ้เหี้ยแต่ซีแต่ซีมันเหมือนช่างไอ้เหี้ยไอ้ช่าง
เออ
ไปทำงานแบบจะทำงานที่
ไปบอสบอสบอสโหวตโหวต
ช่างอะไร
เออมามันไม่ไม่มันตัว
โอ้โห เรียบร้อยถูกซะด้วย
Right suspect Shit No charge have been no sustain have been this is lobby โอเค เออกูได้จบไฟ
ตากระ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 ตา
กระตากห้อง กระตากห้อง ไม่
เซิร์ฟเดียวกันวันนี้ไอ้เหี้ย
เซิร์ฟเดียวกันแหละนะ
พวกมึงรู้สึกว่าไอ้เหี้ย
อยู่นี่อยู่นี่ ตรงหน้านี้
เนี่ย
นี่ว่าไอ้เหี้ยทางแทง
ตรงไหนดะ
ทางแทงเคนเลงแทง เสียงคาได้เลย
มามามาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงไอ้ไอ้ต่อไปนี่ทางซ้ายนี่ ไปมีสามคนพอดีเลย
ง่ายอัตราเสน่ห์แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่
โอ้
ทางซ้าย
นี่มันกระตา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 เออไปมึงจะไปใส่กระตา
กระตากห้อง ตากห้อง ไอ้บัวเกีย
นะ
กระตามึงจะไปใส่ทางนี้ไอ้เหี้ยทางนี้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันมีมันมีสีแดงครอบไว้จะซ้ำไปไอ้เหี้ยแบบใครเป็นเพื่อนมึงเนี่ยไอ้เหี้ยมึง
ก็เวน สีมันไม่สีมันก็คือกันนี่
อ้าวอ้าวอ้าว
ไอ้ห่าไม่จะไปคนเดียวซะแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ยมาเรื่องอะไรทันทีแล้ว
เป็นนักจะเป็นนักสืบโซโล่ไอ้เหี้ย
Welcome to something โจร
และนี่คือคุณ
จะปล้นตอน
มาที่นี่
โคเดส
สิบโมงสามสิบ
ในตอนเวลานี่สิบโมง
interact เหมือนเดิม สำรวจแบบเหมือนเดิม
ได้แล้วแว่นขยายแล้ว มันช่วยเหี้ย
ไอ้พวกกูนี่เป็นมือโปรกันบ้าง
ใส่ที่ไหนวะไอ้เหี้ย
ชื่อยัง
เฮ้ยจังได
ไม่ถูกได้สัก
คือได้
ไม่ถูกไม่ถูกได้สัก เหี้ยเนี่ยแควกเหี้ย
สแกนโนได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโน้ตมึงจมไปกับหน้าไม่ได้สักแซนด์วิชไอ้เหี้ย กูนึกว่าแซนด์วิชไอ้สัส มึงดูกูมึงดูกูนึกว่าแซนด์วิชไอ้เหี้ย แม่ง
อุปกรณ์ของวัยรุ่นคนหนึ่งอยู่แถวนี้ เขียน
เขียน
แต่ แต่ก่อน
อ่า
ก็คิดเงินถึงแล้ว มีห้องใส่รหัสเทเราต้องหารหัส
เดี๋ยวมาขยายมาไหนลองใช้หน่อยสิเฮีย รอยเท้า ซึ่งจริงไม่ต้องเดาหรอก
นะตัวตีนใคร
รอยเท้ามันก็บ่งบอกว่าที่นี่ไม่ใช่ไงเฮียรถ แวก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 
กูเจอทางเปียงกูกูต้องเจอคนแก่หนังขี้อะไรก็แต่โหสัวไป
The fuck ไอ้เหี้ยกระดาษเปียกเอี้ยวเหี้ย
ไอ้เหี้ยแบบกูต้องเจอไอ้กุญแจถังขี้เนี่ยกับโถส้วมไอ้เหี้ย
มึงเนี่ยเป็นเป็ดที่สกปรกโสโครกที่สุดกูเคยรู้จัก
การหนีบพ้นทะเบียนเริ่มต้นแต่ตอนตีสิบโมงหนึ่งนาฬิกา ปิดไฟ เปิดประตูเพื่อทำทำลายประตูคุณมีเวลา อีกเจ็ดนาทีจนกว่า ตำรวจจะมา โคตรขี้โม้เลยนักสืบมาก่อนตำรวจ
เราต้องเปิดไฟอ่ะเปิดเปิดไฟ
มันบอก no just turn off the electronic
ไฟฟ้ามันไหน
There's no electronic I should found bring it back บ่
พวกมึงขายประตูตอนได้ พวกมึงรู้เหรอฮะตอนได้
หาสนุ กูไม่เห็นจะรู้เลยแควก เนี่ยเนี่ยเราทำมือกับมืออาชีพนี่ มืออาชีพแควก
มือฉีดตาม
รถเปิดได้ไหม
อืมกูเจอ น่าจะกำแพงที่มันถึง กำแพงที่มันบาง
ความร่วมมือเมื่อพบ
แควกแควกเล่นมีด
เงียบอย่างผิดปกติ
Number lock สองสองห้าศูนย์ Throw cash Code in the cash แทน
เจอไห่กระดาษเลย
ไอ้นั่นน่ะจากจำสแกร์ เอ้ย แควก
เอาเอา
ฮะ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 
เอา เอา
ฮ ฮะ
ขอเราไป
ขอลองใหม่สิ
คือ
ว่าคิดไปเอง
<chuckles> แล้วกลับมาเหมือนเก่า อ่ะเจอเจอกุญแจ
Electric Electronic Key Panel
จดหมาย จดหมายกูอาบอกไอ้เหี้ยมึงหัวใช่ไหม
ไหนวะจดหมายตรงไหน
ว่ามึงมึงจะอ่านจะได้มึงเอาหนักขึ้นมือซะเลย
ใครก็ตามที่รู้โค้ด
ภาษาอังกฤษพอว่าภาษาไทยพอเลย
ใครก็ตามที่รู้โค้ดของ
ภาษาอังกฤษพอว่าภาษาไทยพอเลย
ของอ่าไอ้ตู้ไฟฟ้านะ ไม้ Mechanic Need it with no identity Gabriel ไม่สิ Gloria Private Store Manager Steve Michael Worker อืม ยังไม่เข้าใจดีขวัญ
อ่าเขาต่อตัวกัน
ฮะ
ต่อต่อตัวกันเร็ว เสียงไม่กูข้าวไม่ยังต้องหากุญแจก่อน กุญแจไอ้ไขว่านั่นนะอืม ยังต้องหากุญแจไขมันเลย แต่มันคือมาแบบเปิดไฟฟ้านะมันน่าจะเป็นกล้องวงจรปิด
อ๋อ
เอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
What
เฮ้ย
What It's open It's open It's open
เฮ้ย เฮ้ย เนี่ยเอาเอาเอางูแล้วเอางูแล้ว เอางูแล้วเนี่ย เนี่ย
Someone let the go Spy Panther
บัตรประจำ ตัว เอาเลย
What the number of electronic name Quack
อาจจะเป็นกล้องวงจร แต่ พวกพวกกูก็ได้นามบัตรโจรแล้ว
โอ้โหเฮียยังจะยังกับสารคดีสัตว์ ไม่สิสารคดีคน พวกเวสัน
อาเป็นคน เสื้อดำ
ก็มีคนเดียวปะวะ
ใช่ไหม
คนเดียวที่เหมือนงากามิไลท์อะ ไม่สิ ไอไอ ใส่ใครสักอย่างจากเรื่องอันนั้น เสื้อสีดำแต่ไม่ใช่อันนี้นะ อืม เอ้ยใครมึงเอาหน้าบางไว้ไอ้สัส
กูเปล่า
เหมือนมีอะไรบนหัวเป็นหมวกไหม
เกี่ยวกับไอ้เดี๋ยวนี้แต่มันมีนามบัตรอยู่ไอ้
นามบัตร นามบัตรชื่ออะไรนะ
ไทเลอร์
ไทเลอร์ งั้นมึงก็ล็อกตัวเถอะเรียกว่าไทเลอร์
ไปเลย
ไท
เราลองไปถามแบบลองเราลองสอบสวนที่หลังอะ
คนใดอย่างมึงพวกกูมีเห็นนามบัตรมาแล้วเด้ แล้วไปลองมาสอบสวน
File name เอ๊ะเดี๋ยวนะแต่ตรงนี้มันเขียนว่า ดี name นะไอ้สแกนนิ้วมือที่เราเอามาใส่เนี่ย
สแกนนิ้วมือ
ไปให้
สแกนนิ้วมือสแกนนิ้วมือยังจะเอาไอ้ฮะแปะแปะ
หรือว่าไปสุ <laughs>
ชื่อเดนนินนามสกุลแดนนามตำแหน่งธุรกิจ
วันนี้ มึงคิดว่ากูจะสแกนลายนิ้วมือตัวเองเหรอไอ้เหี้ยแขนพวกกูสั่นจะเจ็บไม่มีแขนจะสักไป
นัมเบอร์สามอีก
เอาไงดีแควก
number สามอะไร กูเบิ่งผม
เอาไงดีแควก
<laughs> นั่นผมไหมเหี้ยนั่นผม
มันไม่น่าใช่ผมไอ้เหี้ยมันเหมือน มันเหมือนเป็นเงาหน้าไหมมันแบบโมเดล Roblox มันคือเงาหน้าที่ถอดหมวกไหม กูว่าใช่
กู number สาม กูสงสัยแค่ number สามกูสงสัยแค่ number หนึ่งกับ number สามนะ
กูสงสัยว่าสามารถกว่าเพราะว่าแบบถ้าเอาตาม logic Roblox ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้โมเดลเนี่ยมึงถอดหมวกปุ๊บมันก็แบบมันจะเหลือตรงส่วนนี้แหละไอ้เหี้ยที่มันแบบเป็นสองสีสองโทน มึงจะเอาตรรกะชีวิตจริงเราเอาตรรกะ Roblox นะ
นะ กูกูกูนี่ skip แล้ว
ลองไปถามคำถามดูก่อน
มันเงียบไหมเนาะมันมันก็บอกเองว่ามันเงียบแล้ว
เราจะรู้อย่างไรตอบความจริงเลยเหี้ยเอาละไทเลอร์มึงมึงเป็นคน เหี้ยนะ คุณคุณชอบผนังใช่ไหม
ไม่สิเหี้ยไม่ใช่นี่
โดน
Working on my business อืม What's your business
ฉันกำลังทำงาน ฉัน เป็น
เสื้อเสื้อของผู้ต้องสงสัยมัน มันยาว
ไอ้เสื้อนี่คนไอ้เสื้อนี่ก็ยาวนะ
ไม่ได้
ถ้าให้พูดตามตรง
มันยาวเป็นเสื้อคลุม
ไอ้ชุดทักซิโดแบบสุดๆมันก็แบบมันก็ยาวได้นะมึงอย่าลืม
ไอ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  ไอไทเลอร์มันคือแบบโคตรชิวเลย
โคตรชิลเลย ไม่ดูน่ากลัวสดชิบหาย
ไปไทเลอร์เลย มึงถาม
โหวต
เป็นแมนนะ พอนี่มันก็มันก็ดูชัดเจนอยู่นิดนึงนะ
แอนแร
เออ แควก
เดนนี่แดนนักธุรกิจแล้วกันว่าไอ้สุดมึงใช่ไหม
เออกูว่าแล้ว